ไฮไลท์วันนี้นะคะ อัปเดตรถครอบครัว 7 ที่นั่งอีกแล้วเช่นเคยแล้ววันนี้นำเสนอเป็น Toyota Fortuner 2.4 Legender ค่ะนะคะรถปี 2020 นะ คันนี้เป็นตัวสีขาวหลังคาดำ Black Top นะคะรถปี 2021 เลขไมล์แค่ 80,000 กิโลนะ สภาพสวยเลย รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ แถมรับ warranty ศูนย์ Toyota ไปเลย 1 ปีนะคะ นี่เลยสภาพภายนอกภายในใหม่เอี่ยมรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะ สภาพสวยงามสมบูรณ์ค่ะ คันนี้รถมือเดียวนะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยลูกค้าสามารถขอเลขตัวรถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตามหารถ 7 ที่นั่งอย่างตัว Fortuner Legender อยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยเอมมี่พาชมรอบคันนะคะ ใครสวยใครว่าชอบถูกใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับน้องเอมมี่เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะเอมมี่นำเสนอเป็นรถ Toyota Fortuner 2.4 Legender ตัวขับ 2 ค่ะ รถปี 2021 นะคะ เลขไมล์ใช้งาน 80,000 กิโล ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ 1,150,000 บาทนะคะ คันนี้นะลดราคารถใหม่ป้ายแดงนะ ราคาตั้งขายอยู่ที่1 1 1 1 559,000 บาท ราคาหายกว่าป้ายแดงถึง 400,000 บาทเลยทีเดียวค่ะนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเล็งหารถยนต์มือ 2 7 ที่นั่งสภาพสวย แนะนำคันนี้เลยค่ะพี่นะ ฟังก์ชันครบๆ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะด้วยดีไซน์นะคะตัว minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยแน่นอนนะคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.49%สำหรับท่านใดสนใจ ติดต่อได้เลยค่ะนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปขวามือเบอร์เอมมี่นะคะ add ไลน์ได้เลยนะ add ไลน์ได้เลยไลน์ชื่อเอมมี่ค่ะ มาเดี๋ยวเราไล่ชมรายละเอียดรอบคันกันนะคะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า bi-beam LED นะคะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ ผสมผสานมากับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มีไฟส่องสว่างในเวลากลางวันนะคะนี่สวยๆเลยค่ะนะคะเป็นแบบ LED ครบชุดนะคะ ตัวไฟหน้าสวยๆเลยนะ ตัวนี้โคมไฟหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินหน้า ไม่มีคราบเหลือง รอยแตกรอยร้าวนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าสีดำพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะ ขนาดใหญ่ตรงกลางนี่ค่ะ ไม่พอนะคะแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวกล้อง 360 องศา ให้อีกรอบคันสำหรับตัว Legender ค่ะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 9กไก่ดชดา 3959 กรุงเทพนะคะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลย ไม่พอนะคะ แล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวนะคะ ด้านหน้านะที่เป็น LED เส้นสวยๆ อยู่ตรงนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก LED มาให้ครบ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ สีสวยงามรอบคัน ไม่เคยกลับสีมา ไม่เคยสาดสีมา สีเดิมๆตรงเล่มเลยนะคะสามารถเอาช่างหรือคนดูรถเป็นเนี่ยมาตรวจสอบรถจริงได้เลยที่เพชรยนต์ สำหรับตัวล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอัลลอย 18 นิ้วค่ะพี่แม็กเดิมๆโรงงานนะคะแม็ก two-tone สีสวยๆค่ะนะคะเป็นแม็กลายใหม่นะนี่เลยแม็กไม่มีรอยร้าวนะคะแม็กไม่ซ่อมไม่ดุ้ง มาพร้อมกับตัวยางดันลอป นะคะยางดันลอป ยางนี่ดอกเหลือๆเลยค่ะนะคะใช้งานได้อีกยาวๆสำหรับตัวรถนะคะสภาพภายนอกเนี่ยถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ คือซื้อกับเรานี่คือพร้อมใช้งานเลย นะคะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างนี่เป็นสีดำสีเดียวกับตัวหลังคาดำ black top เลยค่ะนะคะผสมผสานกันออกแบบได้ลงตัวมากๆนะคะแล้วก็มีกล้องนะทั้งขวาและซ้ายนะคะกล้อง360องศา นี่ค่ะ แล้วก็เป็นตัวไฟเลี้ยว LED ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ ฟิล์มนี้ประมาณ 60 รอบคัน ค่อนข้าง p r i v a t เลยเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ ไม่มืดและไม่สว่างจนเกินไปค่ะ ตัวหลังคานี่เป็นblack top นะคะ หลังคาสีดำนะ เดิมๆโรงงานนะคะหลังคานี่สีเอาจากโรงงานเลยไม่ได้wrap สติกเกอร์ค่ะ ชมด้านในกันหน่อยนะคะสำหรับด้านในก็สวยงามไม่แพ้ด้านนอก เริ่มจากประตูฝั่งคนขับกันเลยค่ะพี่ประตูฝั่งคนขับจะเป็น two-tone นะคะ สีดำสลับกับแดงเลือดหมู แล้วก็ตกแต่งด้วยหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ นะคะแล้วก็ตัวฟังก์ชันภายในนะคะตัวกระจกปรับระบบออโต้4บาน ระบบ central lock นะคะกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้าตรงนี้ค่ะ กระจกนี้เป็นกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะคะ นี่กระจกเดิมโตโยต้าทุกบาน สวยๆเลยค่ะนะคะโครงสร้างให้ดูกันพวกรอยน็อตพวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆหมดเลยนี่ค่ะ ประตูเดิมๆนะคะ ไม่ได้ชนไม่ได้เปลี่ยนมา ภายในนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมของทางโรงงานนะคะมีmultifunction จัดมาให้เรียบร้อย แล้วก็พ่วงมากับตัว paddle shift แล้วก็ cruise control ค่ะ นี่ค่ะนะคะสวยๆพวงมาลัยนี่ไม่มีรอยริ้วรอยถลอกนะคะตกแต่งด้วยลายไม้สวยงาม นี่สวยๆเลยนะคะแล้วก็ตัวเบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง นี่ค่ะ ใช้งานได้ ตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำแดง เบาะหนังนี่มีรูระบายความร้อนนะคะ หนังไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะ หนังเดิมๆออกศูนย์มา นิ่มๆ นั่งสบายๆนะคะ รับสรีระผู้ขับขี่ผู้นั่งได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวเบาะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะ สตาร์ทให้ดูนะ ให้ดูเลขไมล์ให้ดู ภายในกัน สำหรับภายในนะคะนี่เลยหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะนะคะ แสดงเลขไมล์อยู่ที่ 86,700 กิโลนะคะ 86,742 กิโล ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะตัวนี้ลูกค้าตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะพี่ book service ศูนย์ครบถ้วนแน่นอนนะคะรับประกันความเดิมนะคะรับประกันความเดิมความแท้ศูนย์เลยสำหรับตัวนี้หน้าจอนะคะมีมาให้สำหรับของ Toyota เดิมติดกับตัวรถมานะคะหน้าจอกว้างขึ้นนะใหญ่ขึ้นมากๆนะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์นี่เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ แอร์นี้แยกแล้วนะคะเป็น dual zone แล้วนะคู่หน้าปรับแอร์นะคะก็คือซ้ายขวาเนี่ยคือแยกความเย็นได้แล้วนะคะแล้วก็มีแท่นชาร์จให้นะคะ แล้วก็มีคอนโซลกลางที่ตกแต่งลายไม้สวยงามที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง เกียร์เป็นเกียร์ระบบ อัตโนมัติค่ะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะตรงนี้ ปุ่ม Eco Mode Power Mode ตรงนี้นะคะแล้วก็ การถลายลื่นตรงนี้นะคะ สภาพตัวรถภายในก็ถือว่าออกแบบสวยงามมากๆนะคะ ภายในก็คือดำ ดูมีภูมิฐานมากๆสำหรับตัวนี้ ได้ไปใช้ก็คือน่าจะคุ้มค่าค่ะนะคะได้ไปใช้ก็คือน่าจะคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับรถ7ที่นั่ง แบรนด์ยอดนิยม ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 400,000 บาทนะคะสำหรับรถ Legender ตัวขับ2ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟ สำหรับเบาะที่นั่งแถวกลางนะคะเบาะหนังเหมือนกันหนังเดิมๆโรงงานนะคะหนังไม่มีรอยแตกรอยขาด หนังสวยๆอย่างนี้สภาพดีๆ มีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านให้ด้านหลัง1ตำแหน่งนะคะแล้วก็ที่เสียบ USB อีก2ตำแหน่ง สำหรับใครท่านใดนะคะสนใจนะมาลองขับรถตัวจริงได้มาลองชมรถมาลองขับเอาช่างหรือเอาคนที่ดูรถเป็นมาชมรถได้เลยที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้เลย add ไลน์นะคะขอ location ร้านได้เลยนะยินดีนะคะจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนี่ค่ะล้อแม็ก สวยๆทั้ง4ล้อ สำหรับตัวด้านท้ายนะคะไฟท้ายนี่เป็น LED Light Guiding อีกแล้วนะคะด้านท้ายนะสวยๆเลยสำหรับตัวด้านท้าย แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นคิ้วสีดำ คิ้วลมดำสวยๆดูดุเหมาะมากๆสำหรับตัว Legender เข้ากันได้ดีเลยค่ะนะคะพร้อมกับตัวโลโก้ Legender นี่อักษรสีดำ ประตูด้านหลังนี่เป็นระบบอัตโนมัตินะคะแค่คลิกพอ นี่ค่ะ นะคะสำหรับ ตัวนี้นะ ภายใน เบาะที่นั่งแถว3ก็คือพับเหมือนเดิมนะคะ signature ของ Fortuner คือพับนะไม่ได้เรียบเหมือนแบรนด์คู่แข่งอีกแบรนด์หนึ่งนะคะอันนี้ก็คือพับขึ้นไปแขวน ก็เป็น signature บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะคะแต่ด้วยแบรนด์ของทาง Toyota Fortuner เนี่ย ยอดขายถล่มทลายอยู่แล้วนะคะโครงสร้างให้ดูโครงสร้างกันนะฝาท้ายเดิมๆน็อตไม่มีขยับโครงสร้างเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอดออกมานะคะรับประกันความเดิมความแท้เลยสำหรับรถคันนี้นี่ค่ะ เดิมๆแท้ๆสวยๆนะคะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนสำหรับ 1,150,000 บาทที่ลูกค้าจ่ายมา สวยๆเลยค่ะนะคะสวยๆสภาพดีๆ นี่เดิมๆหมดนะรับประกันเรื่องโครงสร้าง รับประกันเลยว่ารถของเรานี้เดิมแท้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าดอกเบี้ย 2.49% นะคะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ยอดจัดเหลือๆล้นๆนะคะสำหรับรถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งนะคะที่เพชรยนต์ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้อีก 4 ตำแหน่ง แล้วก็มีกล้องมองหลังมีกล้อง 360 องศานะคะให้อีกรอบคัน นี่ค่ะ เติมดีเซล ตรงนี้ สวยๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะสนใจนะคะมาชมรถตัวจริงได้มาลองขับกันได้เลยที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้นี่ค่ะความเดิมกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะคะกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานไม่มีประวัติเปลี่ยนมาแน่นอนประวัติศูนย์มีให้เช็คค่ะลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ที่เพชรยนต์นะที่โตโยต้าขอสำเนารถได้เลยนี่ค่ะ เดิมๆสวยๆ ใครสนใจนะคะอยากจะเป็นเจ้าของนะคะเอกสารเตรียมเข้ามาเลยที่เพชรยนต์นะแล้วก็รับรถกลับบ้านได้เลยค่ะที่บริษัทนะจัดไฟแนนซ์ภายใน2ชั่วโมงสามารถรับรถกลับได้เลยไปเดี๋ยวมีพาชมเครื่องยนต์กันค่ะ เรามาชมเครื่องยนต์กันค่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเครื่องยนต์ดีเซลนะคะแรงม้านี่ให้ไปถึง150แรงม้าเลยพละกำลังในการขับขี่นะคะให้ไปประมาณ400นิวตันเมตรเดินทางไกลๆได้สบายๆตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับรถ7ที่นั่งคันนี้นะคะบรรทุกของได้หนัก นะคะเดินทางไกลๆได้ไม่ต้องพักก็ยังได้เลยนะคะเครื่องยนต์โตโยต้าทนทานแน่นอนค่ะพี่นี่หัวน็อตแต่ละจุดเครื่องยนต์นะคะไม่เคยมีการแกะการถอดเครื่องไม่เคยถูกยำมาเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลย นี่ค่ะแล้วไมล์แท้ไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นนะคะทำอะไรเครื่องยนต์ของรถคันนี้ไม่ได้แน่นอนนี่ค่ะสภาพห้องเครื่องด้านในใสๆเลยค่ะพี่เครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะเครื่องนิ่งๆเดิมๆแล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะให้ดูโครงสร้างกันอ่ะน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีขยับ นะน็อตเดิมๆโรงงานเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝากระโปรงมานะคะแล้วก็ตัวแผ่นเพจ เพจเดิมๆตอกสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวคาน ให้ดูคานหน้ากัน คานหน้าคือ นะคะรอยปั๊มน็อตแต่ละจุดรอยหัวน็อตพวกนี้นี่ไม่มีการแกะการถอดมาแน่นอนของเรา หม้อน้ำเดิมค่ะนะคะรอยหัวน็อตพวกนี้พี่ดู นี่เดิมๆแน่นอนสำหรับรถคันนี้รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะซื้อรถตรวจพบเจอรถชนหนักนี้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนี่ค่ะเห็นไหมคะ หัวน็อตแต่ละจุดเดิมๆเลยนะตัวฝากระโปรงหน้าและหลังนะคะจะเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดนะได้เกิดเหตุการณ์ชนมานะคะฝากระโปรงข้างหน้าหลังนี้ต้องการถอดเปลี่ยนแน่นอนนะดูง่ายๆแค่ฝากระโปรงเป็นเบื้องต้นเดิมๆหมดเลยโลโก้โตโยต้าเห็นไหมคะ ดูค่ะสติกเกอร์เนียนๆเลยอย่างนี้นะคะไม่มีประวัติแน่นอนนะคะของเราคันนี้นะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ที่ศูนย์โตโยต้านะคะสามารถขอตัวสำเนาเล่มที่เราได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนะคะกับรถที่เอมี่รีวิวไปนะคะคันด้านหน้านี้นะเป็น Toyota Fortuner 2.4 Legender ค่ะนะคะตัวขับ 2 รถปี 2021 เลขไมล์เนี่ย 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะราคา 1,150,000 บาท ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปถึง 400,000 บาทเลย แล้วก็ของเรานะคะจัดยอดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.49% เริ่มต้นนะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 19,000 บาทตลอดสัญญาในเรทฟรีดาวน์ค่ะสำหรับใครท่านใดสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะเบอร์เอมมี่ด้านล่างใต้คลิปขวามือ add ไลน์ได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถสวยๆให้ชมอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ